กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ หามาพบมาเจอกันเสาร์นี้ ครับเป็นเสาร์วันที่ 27 วันจันทร์ เป็นเสาร์ถึงกำหนดหมายนะครับที่จะนำ สรีระคุณแม่นะครับตี นะครับไปฌาปนกิจซึ่งเป็นคุณแม่ของแอดวิไลเองนะครับ ครับเมื่อนี้นะครับทางแอดวิไลนะครับ มีคุณพ่อจำซึ่งเพิ่นเป็น พ่อบ้านสะพานเมือง แล้วก็เป็นทั้งสัปเหร่อพร้อมนะครับเพิ่นได้มา มื้อนี้ จะได้นำร่างอันไร้วิญญาณของคุณแม่นะครับ ไป ฌาปนกิจช่วงเที่ยงๆช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ คุณพ่อก็ได้เดินทางมา คารวะศพของ คุณแม่นะครับคุณพ่อก็ได้จุดธูป นะครับ เพื่อขอตัวเลขแนวทางนะครับ แอดวิไลก็จะให้ FC ทางช่องได้เบิ่งกัน ว่าตัวเลขแนวทางเป็นตัวใด ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ FC นะครับที่ ให้กำลังแรงใจแอดวิไลและก็ร่วมทำบุญนะครับ มาในคราวครั้งนี้นะครับแอดวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ เป็นอย่างสูง นี่ครับช่วงเช้ามือตอนนี้ทางเจ้าภาพนะครับ ก็ได้ขมักเขม้นเตรียมต้อนรับพี่ต้อนรับน้องที่จะมารวม ทางอีสานเอิ่นว่าทรงสการนะครับ เวลาเที่ยงนะครับจะเขียนขบวน นะครับออกจากบ้านนี่ก็เป็นทั้ง โรงครัว นะครับ เป็นโรงครัว ลูกๆหลานๆ ครับมาจัดทำครัวให้ นะครับกำลังเตรียมการ กันอยู่ในช่วงเสาร์นี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณพ่อคุณแม่แอดวิไลก็จะได้ลงคลิปตัวเลขแนวทางให้ครับงานกะโคกจากมือแรงมีสวด ครับปริตามงคล มืออื่นก็จะคงนิมนต์พระคุณเจ้ามาสรรภัตตาหารทั้งบ้านเจ้าภาพ ก็คงจะเป็นการเสร็จพิธีในงานฌาปนกิจ ของคุณแม่ตีผันพรในข้าวครั้งนี้นะครับ ก็ขอแจ้งให้ FC ได้ทราบกัน ขอกราบขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ FC นะครับที่ร่วมทำบุญมากับแอดวิไลนะครับ จังใดก็ขอให้ได้บุญได้กุศลอานิสงส์ ผลบุญนะครับ จงกลับขึ้น ไปหา FC คุณพ่อคุณแม่ที่ร่วมทำบุญในข้าวครั้งนี้นะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับแอดวิไลนะครับจะพาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ ที่คุณพ่อ จำเพิ่นได้จุดนะครับ ธูปก็อยากเอียงจักหน่อยนะครับ FC ธูปก็อยากเอียงจักหน่อย เพราะว่าพอคุณพ่อจำเพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นตั้งธูปแบบใดนะครับ เอาเบิ่งนำกันสดๆ นี่ครับคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเข้าเบิ่งโดยตาเปล่า
เก็บไว้แล้วมันจะเฮ็ดมาใส่เท่านั้น ท่านเรียบร้อยแล้วเฮ็ดมาเก็บมามาใส่
768 นะครับ
เท่านั้นบ่ได้ยาก
เดี๋ยวตั้งมุมกล้องใหม่ให้
ไปป้าก็เฮ็ดไว้แล้ว
นี่ครับ768นะครับ8นี่ตัวข้างล่างจะบ่ชัดเจนแต่ว่ารู้ว่าเป็น8นะครับแต่ว่าข้างบนนี่ชัดเจนแน่นอนนะครับ768 768นะครับนี่คือเลขธูป ที่คุณพ่อ นะครับเพิ่นเป็น พ่อบ้านสะพานเมียง ที่จุดเมื่อกี้นี่นะครับหลังจากคุณพ่อจะไป โยนไข่ตามประเพณีความเชื่อ ทางเมรุปราสาทนะครับ768นะครับ768ถือว่าชัดเจนนะครับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มี FC ถามมาว่า เลขฝาโลงเป็นตัวใดนะครับ เลขฝาโลงนะครับถามกันคุยกันเมื่อคืนนี้ว่า ได้965 965นั่นคือเลขฝาโลงนะครับ และก็อายุของคุณแม่นะครับ
กระตาก็สิใส่อันนั้นตัวใส่ของ
87 ปี
เขาคือมีกระตา
7 เดือน
บ่มีกระตากระคุหนึ่งเลย
20 วัน พ.ศ.ที่คุณแม่เกิดนะครับก็คือ2480 2480นะครับ นั่นคือพ.ศ. เกิดของคุณแม่นะครับอันนี้คือเลขธูปนะครับ768นะครับ 768 เอาครับพิจารณาเอานะครับคุณพ่อคุณแม่
มันบ่มีคู่อันกันขวด
มี FC ถามมาหลาย แอดวิไลก็ได้ตอบ ถาม ให้แล้วนะครับเลขฝาโลงคือ965นะครับ965ครับจังใดกะเป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ เลขธูปได้768 768นะครับอาจังใดกะขอให้ วิญญาณของคุณแม่นะครับ จงดลบันดาลให้ตัวเลขแนวทางที่ FC ถามมานะครับ งวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ นะครับขอให้ ตัวเลขแนวทางนะครับบ่ว่าจะเป็นเลขอายุคุณแม่เลขพ.ศ.คุณแม่ เลขฝาโลงคุณแม่นะครับ นั่นก็คือ นะครับให้ตัวเลขแนวทางของคุณแม่ได้แตกได้เข่าให้ FC ทางช่องได้โชคได้ลาภกัน นะครับตอนนี้ลูกหลานกำลังเตรียมการอยู่ นะครับ อันนี้ก็ได้ฝันดีบ่ ฝันได้เลขบ่
ไอ้ผู้ใดเดี๋ยวนี้
ถามเจ้าไปได้เลขบ่
โอ้ได้อยู่ได้อยู่งวดนี้
ได้ตัวไหน
ฮะ
ได้ตัวไหนบอก FC ดู
งวดนี้05เด้อ
05บ่
ครับ
โอ้
05 05
อันนี้เป็นลูกเขย
เออลูกเขยของแม่ตี
มาจาก ครับเพิ่นมาจากจังหวัดอุดรได้05ที่
ครับ05
05ซื้อเลยล่างบนล่างบ่
เออบนล่างบนล่างสองตัวนี่ละตัวเน้นๆตัวเดียวเลย50
บนล่าง 0550 โอ้ครับนี่เป็นลูกเขยแม่ตี เพิ่นเดินทางมาจากทางจังหวัดอุดร เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีมันขึ้นได้0550
เออได้0550
นะครับ
มาบอกต่อกันไป
หมานแท้แน่นอน
เออ
ครับ
บอกต่อๆกันเด้อ
ครับนั่นก็คือความยืนยันครับ
ดี
ตัวเลขแนวทางนะครับโศกหมานกันแน่นอน พ่อใหญ่ทางจากเมืองอุดรว่าได้0550นะครับ จังใดก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณ FC นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม เลขธูปนะครับ768เลขธูป768แล้วก็เลขฟ้าโล่ง956 956นะครับพศคุณแม่ตี2480 2480เอาคุณพ่อคุณแม่จำเอา เพราะว่าคลิปนี้แอดวิไลทายทำกันแบบด่วนๆนะครับบ่ได้เขียนใบสคริปต์ให้คุณพ่อคุณแม่จำเอา2480นะครับนั่นคือพศเกิด อายุคุณแม่ครับ87 ปี 7 เดือน 20 วัน นะครับตัวเลขแนวทางกับบอกกันชัดเจน แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปเพื่อเตรียมการนะครับตอนนี้งานกำลังเริ่มยุ่งนะครับช่วงเสาร์อายุดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ